รู้ไหมคะว่าชีวิตมินง่ายด้วยโปรแกรม ENjoy Reward ค่ะ บอกเลยนะคะว่ามินมีตัวแทนและก็ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าบริษัทของมินนะคะมี ENjoy Reward ให้ก็คือเป็นโปรแกรมที่เวลาคุณคลิกสั่งซื้อนะคะคุณเกิน หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะแล้วคุณเป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็เป็นโปรแกรมเข้า ENjoy Reward กับเรานะคะ คุณจะได้เป็นเงินคืนไป voucher นะคะ เข้าไปในเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกๆ หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ก็ตีเป็นเงินอยู่ แปดสิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสะสมไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้ได้นะคะ ภายใน สาม เดือนนะคะ คุณก็สามารถเอาเงินตรงนั้นนะมาซื้ออะไรในครั้งต่อไปได้เลย เจ๋งไหมคะ มินบอกเลยว่าเจ๋งมากๆเลย แล้วก็ ENjoy Reward อีกแบบหนึ่งเป็น Enjoy แบบ Premier สำหรับใครที่สมัคร เอ อาร์ โอ มานะคะ คุณก็จะได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ทุกๆ หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณจะได้เป็นเงินคืน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ บอกเลยว่าเยอะมากๆ แล้วก็มี Gift Voucher มีวันเกิดต่างๆอีกมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครสมาชิกนะคะ นูสกินใช้สินค้าแบบต่อเนื่องนะคะ ให้มินดูแลนะ คลิกลิงก์ได้เลยค่ะ